ห้ามพลาดของนำเข้าที่บ้านเราไม่ค่อยมี หมอหมอกหมอยาทะลุมิติ แห้มเป็นพืชที่อยู่วงเดียวกับบอระเพ็ดและขมิ้นเครือ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่บริเวณเขตร้อนของภูมิภาคเอเชียใต้ พบมากในลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา บังคลาเทศ ศรีลังกา ในประเทศไทยพบมากในภาคเหนือที่มีป่าดงดิบและเป็นป่าลึกเท่านั้น ในเมืองไทยไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นัก เราจึงนิยมนำเข้ามาจากประเทศลาวและพม่า แห้มจะมีรสขม ฝาด เฝื่อน สีจะออกเหลืองชัดเจน สรรพคุณทางยาของแห้มสามารถที่จะใช้รักษาโรคดีซ่าน เบาหวาน และลดน้ำตาล เป็นยาเจริญอาหาร และช่วยย่อยอาหาร แก้บิด แก้ลำไส้อักเสบ ช่วยบำรุงโลหิตและขับระดู แก้ตาแดง แก้ตาอักเสบ ช่วยรักษาแผลเปื่อยที่มีหนอง แก้ผื่นคันตามผิวหนัง และยังมีประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย วิธีการรับประทานให้นำแห้ม 2-3 ชิ้น ขนาดเท่ากับหัวแม่โป้งมือของผู้ที่จะทำการดื่มนำมาต้มจนกระทั่งน้ำเดือดเป็นเวลา 10-15 นาที จากนั้นดื่มวันละ 1 แก้วกาแฟ จะดื่มในช่วงระยะเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่แห้มมีข้อที่ควรจะระวังนั่นก็คือ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มหรือรับประทานแห้ม เนื่องจากมีความเป็นโพแทสเซียมสูง ผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ไม่ควรที่จะรับประทานแห้มเลย เนื่องจากแห้มมีสารเบอร์บิลีนเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะการหายใจติดขัดได้ การใช้ลดปริมาณน้ำตาลในเลือดนั้น ควรจะใช้ในปริมาณที่เหมาะสม อย่างเช่น ที่หมอได้กล่าวไปในข้างต้น สุดท้าย สตรีมีครรภ์ไม่ควรที่จะรับประทานนะคะ เนื่องจากแห้มมีคุณสมบัติในการช่วยขับระดู อาจจะทำให้เกิดภาวะการแท้งบุตรได้ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ